วิวการสมัครแล้วก็การสัมภาษณ์งานของเรามาเริ่มทำการโรดโชว์กันนะคะ ก็นี่นะคะคือเรซูเม่ของเราเนาะเดี่ยวแล้วก็เป็นบอที่ให้สัมภาษณ์เป็นเดี๋ยวเราแบบต้องด้นสดหมดคือต้องตื่นเต้นคือแบบเราตื่นเต้นมากๆ มองตัวเองยังไงในอีกห้าปีข้างหน้า สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปที่เราได้สัญญากับทุกคนไปนั่นเองค่ะ นั่นก็คือคลิปรีวิวการสมัครแล้วก็การสัมภาษณ์งานของเรานั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราเนี่ยก็ไม่ใช่ expert ทางด้านนี้ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้คำแนะนำมาสอนทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น way แบบมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าเราเนี่ยเคยเจออะไรมาบ้าง พบเจออะไร เป็นการมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังมากกว่านะคะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรผิดไปหรือว่าใครที่มีข้อมูลที่จะมาเสริมเนี่ยก็สามารถ Comment ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันก็จะเป็นประโยชน์กับคนอื่นที่เขาเข้ามาดูด้วยเนาะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเราเนี่ยเรียนคณะบัญชีมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสมัครงานแล้วก็การสัมภาษณ์งานของเราเนี่ยก็จะเป็น way ของบริษัทที่เกี่ยวกับบัญชีนะคะ ที่เราได้ไปสัมภาษณ์มานั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆเรียนคณะอื่นเนี่ยก็อย่าเพิ่งปิดคลิปกันไปนะคะ ลองรับชมกันได้นะคะ เผื่อว่าจะเอาไปปรับเอาไป adapt ใช้กับตัวเองได้นะคะ ในท้ายคลิปเนี่ยเราจะมาแชร์ความรู้ที่เรามีโอกาสได้เข้าไปฟังใน Clubhouse ด้วยนะคะ เป็นความรู้เกี่ยวกับการตอบคำถามเวลาสัมภาษณ์งาน แล้วก็การทำเรซูเม่นั่นแหละทุกคนโอเค ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลย ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราขอมาเล่าถึงการหางานของเด็กคณะบัญชีกันก่อนนะคะ เด็กบัญชีหางานยังไง เด็กบัญชีมทหางานยากไหมหางานเมื่อไหร่ เป็นคำถามที่เราเนี่ยได้รับมาจากทุกช่องทางเลยนะคะ IG ของเรา IG Studygram ของเรา หรือว่าจะเป็นคอมเมนต์ใน YouTube นะคะ จากคลิปก่อนๆที่เราได้พูดถึงคณะบัญชีไปด้วยนั่นเอง ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการหางานเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่การหาที่ฝึกงานนั่นเองค่ะ ซึ่งประมาณช่วงปี สอง จะมี Big โฟร์ มาเริ่มทำการโรดโชว์ที่มอของเรานะคะ แต่ว่าถ้าช่วงโควิดเนี่ยก็จะมีการโรดโชว์ออนไลน์นะคะโรดโชว์เนี่ยก็คือการที่บริษัทต่างๆ จะมาทำกิจกรรมร่วมกับเรา มาให้ความรู้มาแนะนำบริษัทให้เราได้รู้จักนะคะ ว่าบริษัทเขาเนี่ยทำอะไรบ้างตำแหน่งอะไรบ้าง ฝึกงานเป็นยังไง มีกิจกรรมอะไรบ้าง เหมือนกับเป็นการโฆษณาบอกตัวเองให้เด็กได้รู้จักนั่นเอง แล้วในระหว่างโรดโชว์เนี่ยก็จะมีการให้กรอกข้อมูลให้ยื่นเรซูเม่ให้สมัคร Ambassador นะคะ ก็จะมีการอธิบายในโรดโชว์เลยเนาะ Ambassador เนี่ยก็คือการที่เราสมัครเพื่อไปเป็นตัวแทนของมอเราทำกิจกรรมกับบริษัทนั้นๆนะคะ เช่นถ้าเราเป็น Ambassador ของ อี วาย เราก็จะมีการได้เข้าไปทำกิจกรรมในบริษัทของ อี วาย นั่นเองค่ะ ซึ่งคนที่สมัครเป็น Am แล้วได้เป็น Am เนี่ยก็จะมีโอกาสได้ offer ฝึกงานแล้วก็ได้ offer ทำงานนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงการสมัครงาน เราเนี่ยเริ่มสมัครงานประมาณช่วงปิดเทอมปี สาม ขึ้นปี สี่ นะคะ กรกฎาคมนั่นเองนะคะ แต่ละ firm เนี่ยก็จะเริ่มมีการประกาศรับสมัครงานแล้วนะคะ ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยติดตามเพจของแต่ละบริษัทด้วยนะคะสำหรับในรอบทั่วไปเนี่ยเขาก็จะประกาศในเว็บเลยเนาะแต่ถ้าเป็นของ Ambassador หรือว่าใครเป็นเด็กฝึกงานของบริษัทไหนเนี่ยเขาก็จะมีอีเมลส่งมาให้เราเลยเนาะการ offer job ให้เราเราสนใจไหมแล้วก็ให้ตอบอีเมลให้กรอกฟอร์มต่างๆ นั่นเองนะคะทุกคนค่ะก็เขาเนี่ยก็จะมีลิงก์มานะคะ ให้เราเนี่ยกรอกข้อมูลส่วนตัวกรอกชื่อกรอกคณะเอกกรอกเกรดของเรา มีการให้แนบเรซูเม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์เรซูเม่ของเรากันนะคะ ก็นี่นะคะคือเรซูเม่ของเราเนาะก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นรูปภาพแล้วก็ชื่อนะคะ แนะนำให้ทำชื่อรูปของเราเนี่ยให้แบบมันใหญ่มัน outstand ออกมาเลยนะ ต่อมาก็จะเป็น objective เนาะก็จะเป็นจุดประสงค์ของเราว่าโอเคเราทำเรซูเม่นี้มาเพื่อที่จะสมัคร position ไหน เราอยากจะทำงาน position ไหนแล้วก็จะมี education นะคะ เป็นประวัติการศึกษาเนาะ แล้วก็จะมี activity ของเรานะคะแล้ว personal นะคะ เกี่ยวกับพวกส่วนสูงน้ำหนักเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีช่องทางการติดต่อนะคะ ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันห้ามลืมเนาะ เพราะว่าเขาก็จะติดต่อเรากลับมานั่นเองนะคะ ทุกคน มาก็จะเป็นพวกแบบ skill ต่างๆ แล้วก็มี interest ที่เราสนใจนั่นเองนะคะก็ประมาณนี้เลยทุกคน ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเรซูเม่ของเราเนี่ยเป็นเรซูเม่แบบไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่เนาะ เป็นเรซูเม่ที่แบบเป็นกันเองมาก ถ้าใครอยากจะรู้วิธีการทำแบบทางการเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีการแปะลิงก์ไว้ใน description box ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปดูได้ เราเนี่ยหามาให้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแปะไว้เลยนะคะทุกคน โอเค ต่อไปนะคะ ทุกคนเราจะมาเล่าเวลาที่เราสัมภาษณ์แล้วก็คำถามสัมภาษณ์ที่เราได้พบเจอมานั่นเองนะคะทุกคนก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า Big โฟร์ เนี่ยแต่ละบอเนี่ยก็จะมีการสัมภาษณ์ที่ไม่เหมือนกันนะคะ มีตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงไปจนถึงชั่วโมงหนึ่งเลยแล้วมีทั้งบอที่สัมภาษณ์เดี่ยวแล้วก็เป็นบอที่ให้สัมภาษณ์เป็นกลุ่มก็มีนะคะ เราจะเล่าถึงบอที่เราไปสัมภาษณ์กันก่อนนะคะ ก็เป็นการสัมภาษณ์แบบเดี่ยวเนาะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกคนเราเนี่ยสัมภาษณ์ผ่านซูมเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดนะคะ ไม่สามารถไปที่บริษัทได้ก็จะขอแบ่งคำถามออกเป็นสาม part ด้วยกัน part แรกเนี่ยขอเรียกว่าเป็น part เอช อาร์ เนาะก็จะเป็น part ที่เขาจะถามเราทั่ว ๆ ไป แล้วก็มีการถามเป็นภาษาอังกฤษให้เราตอบเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ part ที่สองเนี่ยก็จะเป็น part ความรู้เกี่ยวกับบัญชีนะคะ เป็นการบันทึกบัญชีต่างๆ ส่วน part สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น part เกี่ยวกับ audit นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นความรู้เกี่ยวกับการสอบบัญชีต่างๆ นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับ part เอช อาร์ part แรกเนาะคำถามส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคำถามทั่วไปที่เราสามารถเตรียมตัวได้โดยการหาคำถามจากในเน็ตได้เลยนะทุกคนคือแบบคุณแบบว่าสามารถที่จะทำงานอยู่ใต้ความกดดันทำยังไง คุณจะทำได้ไหม manage ยังไงกับการทำงานที่มีระยะเวลาที่จำกัด หรือว่าคุณไม่ชอบทำงานกับคนประเภทไหน แล้วถ้าคุณได้ทำงานกับคนแบบนี้คุณจะทำอย่างไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดที่เราพูดมาเขาจะถามเราเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะต้องตอบเขาเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ก็แนะนำว่าให้หาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ลองฝึกพูดพูดไปนะคะไอ้มันช่วยได้แน่นอนนะคะของเราอะเตรียมตัวไปใช่ไหม ปรากฏว่ามันเจอคำถามที่เราเตรียมไปแค่คำถามเดียวเองทุกคนที่เหลือเราแบบต้องด้นสดหมดคือต้องบอกก่อนว่าตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษอะเราไม่ต้องสำเนียงเป๊ะพูดเป๊ะขนาดนั้นก็ได้นะคะ คือเหมือนเขาต้องการจะวัดว่าเราเนี่ยเข้าใจภาษาอังกฤษไหมแล้วเราสามารถสื่อสารให้เขาเข้าใจได้ไหมเท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะคะโอเค ต่อไปเป็น part ความรู้เกี่ยวกับบัญชีกันบ้างเนาะเราเตรียมตัวยังไงนะคะ คือตอนที่เราไปสมัครไปสัมภาษณ์อะเราก็อยู่ปี สาม แล้วใช่ไหมซึ่งปี สาม มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราเรียนบัญชีขั้นสูงแล้วเนาะพวกบัญชีขั้นกลาง พวกเบื้องต้นเนี่ยเราก็แบบลืมๆไปบ้างแล้วเนาะเวลาสัมภาษณ์เนี่ยเราก็เตรียมตัวด้วยการกลับไปอ่านสรุปนะคะกับแทบทุกหัวข้อเลยเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกอะไรอะทุกคน เพราะว่าเขาก็สามารถถามได้หมดเลยทุกมาตรฐานของบัญชีเลยใช่ไหมโอเค ก็เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างคำถามที่เราเจอกันนะคะ ก็เขาก็จะถามเกี่ยวกับประมาณการหนี้สินต้องบันทึกบัญชียังไง เขาอาจจะยกตัวอย่างเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นประมาณการหนี้สินหรือเปล่าแล้วเราจะบันทึกบัญชียังไง สินค้าคงเหลือบันทึกบัญชียังไงส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยเขาจะยกสถานการณ์มาให้เราแล้วก็ให้เราลองบันทึกบัญชี ต่อไปนะคะ part สุดท้ายจะเป็น part ความรู้เกี่ยวกับ audit เกี่ยวกับการสอบบัญชี ที่เราเจอเนี่ยเขาจะเล่าเคสมาเลยว่าแบบโอเคมีบริษัทหนึ่งนะทำงานอยู่ที่ประเทศนี้ประเทศนั้น เจอเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้ถามเราว่าเราเนี่ยมีข้อสมมติฐานอะไรบ้าง เราจะเอาเข้าไปคุยกับผู้บริหารว่าโอเค เราจะตรวจบัญชีตรงนี้ตรวจยังไงคะเขาก็จะถามว่าโอเค ถ้าสมมติว่าแบบมีอาคารเยอะๆอะไรเงี้ยมีอะไรไหมที่เราจะแบบตั้งขึ้นมาว่าโอเคมันเป็นสิ่งที่เราอยากที่จะเข้าไปตรวจในส่วนนี้ แล้วเราก็จะต้องเล่าให้เขาฟังว่าเราจะตรวจยังไง แล้วเราก็ให้เหตุผลนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนั้นนะกดดันมากทุกคนคือเราก็แบบไม่เคยสัมภาษณ์มาก่อนแล้วเราก็ตื่นเต้น คือแบบเราตื่นเต้นมากๆทุกคน ลืมบอกไปนะคะ ทุกคนว่าช่วงที่เป็นความรู้เนี่ยเราสามารถตอบเป็นภาษาไทยได้นะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาแชร์ความรู้ที่เรามีโอกาสได้ไปฟังใน Clubhouse กันนะคะทุกคน โอเคค่ะ อย่างแรกที่เขาแนะนำนะคะ ก็คือเป็นการใช้คำในเรซูเม่นะคะ เราเนี่ยควรใช้คำที่เป็น strong impact word เราไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนอธิบายยาว ไม่จำเป็นที่จะต้องมีกิจกรรมเยอะนะคะ มีเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง กิจกรรมก็ได้ แต่เลือกกิจกรรมที่มันมี impact มากๆ ส่งผลกับการทำงานของเราในสิ่งที่เราจะมาสมัคร ให้ความรู้ให้ประสบการณ์กับเราที่เราจะสามารถเอามา adapt กับงานที่เรากำลังจะสมัครได้ หรือว่าเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้ skill ต้องใช้ความสามารถในการทำนั่นเองนะ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะทุกคนเขาก็เทียบว่าแบบคนที่มีกิจกรรมเยอะแต่เป็นกิจกรรมเล็กๆ กับมีกิจกรรมไม่เยอะแต่เป็นกิจกรรมที่มี impact มากๆ ต่อ skill ต่อความสามารถเนี่ย ก็เขาก็จะสนใจคนที่มีกิจกรรมที่มี impact มาก ไปนะคะก็จะเป็น trick การตอบคำถามนั่นเองนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราสัมภาษณ์งานเนี่ยก็จะมีคำถามหนึ่งที่เราเจอกันบ่อยๆนะคะ ก็คือมองตัวเองยังไงในอีก ห้า ปีข้างหน้า ในอนาคตข้างหน้าในอีก สิบ ปีข้างหน้านะคะคำถามนี้นะคะ สิ่งที่เราห้ามตอบนะคะ ก็คือไปเรียนต่อ ห้ามตอบนะคะ ไปเปิดกิจการของตัวเองห้ามตอบนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์ของการถามคำถามนี้เนี่ยคือบริษัทเขาต้องการจะวัด commitment ของเราที่เรามีต่อบริษัท ต้องการจะวัดว่าเราเนี่ยมี plan ในอนาคตที่มันมีบริษัทของเขาเนี่ยเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า รับเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะอยู่กับเขาไปอีกนานไหม ถ้าเราบอกว่าอีก ห้า ปีเราจะไปเรียนต่อ ก็จะรู้แล้วว่าแบบอ้าวเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะอยู่กับเขานานนี่ คือเราทำไปแป๊บหนึ่งเราก็ไปเรียนต่อแล้วอย่างเงี้ยหรอเขาก็ไม่ค่อยอยากที่จะรับเรานะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เขาอยากจะรู้เกี่ยวกับคำถามนี้เนี่ยคือเขาอยากจะรู้ว่าสิ่งที่บริษัทเขาเป็น career path ของบริษัทเขาเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ความต้องการแล้วก็มุมมองของเราต่อตัวเองในอนาคตได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตอบเนี่ยก็อยากจะให้ตอบอะไรทำนองที่แบบอยากจะเติบโตไปกับองค์กร อยากที่จะเติบโตไปอยู่ในตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้นะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์เนี่ยเราก็ควรที่จะศึกษาตำแหน่ง career path ของตำแหน่งงานที่เราจะไปสมัครมาก่อนอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าที่เราตอบคำถามเนี่ยมันก็จะได้มีอ้างอิงมี reference เยอะนั่นเองนะคะ ไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้นะคะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเราก็ได้ไปฟังมาจาก Clubhouse นะคะ ก็คือท้ายพอเราสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยมักจะมีคำถามหนึ่งขึ้นมาก็คือนี่เลยนะคะ ก็อยากรู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทไหมมีอะไรอยากจะถามไหมก็แนะนำให้ทุกคนถามนะคะ ทุกคนคือเขาเนี่ยจะ expect ให้เราถามถามอะไรก็ได้อาจจะถามเกี่ยวกับองค์กรเนี่ยจะตอบโจทย์เราในเรื่องนี้ไหมประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราอยากจะมีคำถามไปถามองค์กรเนี่ยเราก็จะต้องศึกษาองค์กรนี้ หรือว่าเราถามคนที่เคยทำงานที่นี่เพื่อให้เราเนี่ยมีความรู้มี background พอสมควรนะคะพอเรามี background แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถถามคำถามทำให้องค์กรเห็นว่าเออเรามีความพยายาม เรามีความอยากรู้เรามีอยากที่จะเติบโตไปกับองค์กรนั่นเองนะคะ ทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวการสมัครงานแล้วก็การสัมภาษณ์งานของเรานั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้งานแล้วนะคะ เป็นที่หนึ่งใน Big โฟร์ นั่นเองเนาะแต่ขอยังไม่บอกว่าเป็นที่ไหนนะคะไงก็ฝากติดตามเราต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่านี้เนี่ยเราพูดเร็วไปหรือว่าอธิบายงงๆไปหน่อยเนี่ยก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ทุกคนเราก็พยายามที่จะเล่าให้มันรวบรัดมากที่สุดแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมตรงไหนที่เราพูดไปเนี่ยก็สามารถ Comment ได้เลยนะคะ โอเค วันนี้นะคะเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย